เลยอ๋อ ถือไหม
ตัวกูสร้างไม่เป็นถ้าสร้างเป็นอะไรยังหมดแล้ว นี่นี่สร้างไม่เป็นถ้าเลยเลย
ยิงกันขึ้นครับยิงกันขึ้น เบียดกันมาว่าเลยยิงกันขึ้น แบบนี้เยอะแรงเราอย่าไปเบียดด้วย
เลยนี่ ดูให้หมาเลยด้วยตา
เม็ดเม็ดไม่ขายงอก ซื้อเป็นต้นเร็วๆก็
ลงเป็นยวบเลยแบบนัก
เป็นต้นไม่รู้ที่หน่อยเป็นต้นนี่มันมันชื่อว่าอะไร
เริ่มทยอยกันขึ้นเลย
งานเกษตรแคว
อย่าง
เราหน้าว่าเป็นเทลำดับสุดท้าย
อย่างอย่างสื่อจริงหรือกูท่านนี่สื่อ
ไปงานเกษตรแคว เก็บมาเลยวันนี้
แล้วก็วิธีการขึ้นน้ำหน่อยอันนี้พอน้ำหน่อยว่าป่านจะสูง
ไปตั้งกองเลยสดด้วยดิ
ที่ไหน
ถึงงานเกษตรแควอืมเรื่องตัวรับ ถ้าไปคุณอาริยาไม่ทันเลย
นี่ครับเราได้ขึ้นป่าเลย
คอยมารบไหมล่ะลังดูบทแล้วไปเก็บเบียร์ก่อน
มายากกันหน่อย
อาริยาได้คุณอาริ
เอาเลย
เดี๋ยวเอา
ยาเอาเลย
สวยนัด
แต่ไปแหล่บวันก่อนแต่ไม่ค่อยยังเลยแต่ต้นไม้ไม่มักที่ว่างนี้ก็ทำสวย
เออ
นัดเลย
โจ้ให้ปล่อยบวชลงเลยหน่อย
ปล่อยบวชแล้วแล้วไปเก็บเบียร์ก่อน
นี่ อืม พอแค่พอแค่แค่เด็กเปิดโรงเรียนนั่นแหละให้เด็กนี่ไปด้วย
ไป ไป ไปอาริยาไปไอ้โน่ท่านคีร
พวกน้าปิดีเดือนนุ่งหรอกเมื่อวันที่ยี่สิบสี่
หายไปเดือนเดียวหรอกอ่ะ
น้ำปลากี่
อืม
น้ำปลากี่นะผมไม่อยากรู้แรก
ไม่ท่านคีรีเขาทำไหมมาแล้ว
เออ
โอ้ยวางมีมเฉยมันใจเด็กเลย
แต่
เดี๋ยว
เด้อ
เล็กได้แล้วไหมเลยว่างนี่ท่านตะวันเป็นพันราย
ไปป่าไหนครับ
นะน้องรถน้องว่างอะไรขึ้นมดเนาะ
ไปนั่นก็ได้ไปนั่นก็ได้อันนั้นนั่นหุบเขา ไรไรมันเขา หุบเขาอ่ะ
เขาไรน้ำใจ
ไปได้เลย
ไปนั่นก็ได้ ไรมันเขาไปกะเละกะลำปีอันเท่าช้าง
สื่อรับหลักอัน
พัดเจ็ดหมู่บ้าน
ตัดมาปันคุณเสคุณเส ของจริงไหมหรอ
จริงนะ ปลูกเต็มหมด
เขาขายไหม
ขาย
ซาดองลูกสาวด้วยเนาะ
อยู่กับรถกำลังรอลงแล้วเนาะ
เอาดอกไม่ต้องหมากเอาดอกเท้าลูกแตงบ่ไม่เยอะ
นั่นก็เป็นรอยอยู่ไม่รู้
เลยนะวางเงินตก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 
ยอดตรงนั้นว่าผม เขาปิดเลย
ไปเลยเหรอ
อืม